สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิตคุงนะครับ ตอนนี้เกม Attack on Titan ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้ออัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดตแบบ ให้ map ใหม่เข้ามาแล้วผม แล้วก็เพิ่มการระบบขี่ม้าเข้ามานะผม ก็รอมานานเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะผมไทบูดวะไทบูด น่าจะอ่านว่าไทบูดแหละผมอ่านไม่ถูกนะ อ่านไม่ถูกก็ขอฝากเตือนด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เราเข้ามาเลยนะผม นี่นะครับ X Expedition นะน่าจะใช่นะครับผม เป็นด่านแบบนอกกำแพงนะผม เป็นแบบเมืองนอกกำแพงแล้วก็จะมีป่านะผม ป่าที่แอนนี่อยู่นะฮะ ที่ทีมสำรวจเข้าไปจับแอนนี่นะผม ในภาคแรกนะครับแต่จับไม่ได้นะผม เอาจริงมันก็จับได้แหละ แต่แอนนี่หลุดไปได้นะฮะ ด้วยการกรีดร้องให้ไททันมากินตัวเองนะผม เพื่อให้ตัวเองหนีไปนะครับผม เรามาที่ชุลมุนกันนะฮะ ในส่วนของตัวละครก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะผม มีเท่าเดิมนะ ดี วาย เอเลน มิคาสะ ซาชานะผม เราจะใช้ซาชาไปลุยกันเลยนะผม โอเคลุยกันในโหมด easy เลยนะผม นี่นะผมแบบใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเราจะขี่ม้าพารีวิวเอาตก map โอเคนะผมตะกี้เกมก็ bug นิดหน่อยนะครับ ผมเดินไปตก map นะครับผม โอเค เราก็รู้แล้วนะว่าตกสามารถตก map ได้นะผม เราก็จะไม่ไปที่เดิมซ้ำนะฮะ โอเคนะผม เราจะพามาเดินดู map กันเลยนะฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นตรงปราสาทนะผม ไม่รู้ปราสาทอะไรนะผม แต่เขาน่าจะเอามาสร้างมาประดับไว้นะฮะ อาจจะเป็นปราสาทในภาคสามก็ได้นะผม ที่ซิกบุกนะฮะ ให้ไททันบุกมา แต่อาจจะไม่ใช่หรอกนะผม มันดูไม่คล้ายกันเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะผม โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปดูที่ปราสาทนะผม ก็จะมีจุดเติมแก๊สอยู่หนึ่งที่นะ สำหรับตรงนี้ แล้วปราสาทก็จะมีประตูตรงนี้ด้วยนะผม วิรายละเอียดเขาทำดีนะ รายละเอียดประตูไม้อะ นี่นะผม โมเดลปราสาทก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เราจะขึ้นไปดูมุมด้านบนกันบ้างนะผม ไต่กำแพงขึ้นไปเลยนะ นี่นะผม เราสามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้ด้วยนะผม เจ๋งนะครับ ตรงนู้นก็จะมี มีแบบทางเข้าด้วยนะผม เดี๋ยวเราจะประกอบขึ้นไปนะผม นี่นะผม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู ที่สามารถเข้าได้นะผม มาอยู่ไหน เอามาหาย เอาเดินไปเลยนะผม ตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะผม มีบ้านหลายหลังมากเลยนะ ตรงนี้บั๊ก เขาแอบในห้างได้ผมว่า เขาแอบในห้างได้ด้วยนะผม แต่ม้าผมหายเนี่ยดิ ตรงนี้เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นทางเข้านะผม แต่ม้าผมหาย โอเคเราไปดูเราไปต่อกันเลยนะผม นี่ก็เป็น skill ของซาชานะผมหยุดเวลาได้นะ ที่ม้าผมหายมันลำบากอยู่นะเนี่ย กลับไปเอาม้าดีไหม เดี๋ยวเราบินไปดูบ้านตรงนี้กันนะผม นี่นะผมนี่ประตูนี่ไม้ผมว่าผมชอบรายละเอียดไม้เขานะเขาทำดีอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่แบบมีกังหันด้วยนะผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ จะพาไปดูตรงป่ากันนะผม บินมาดูตรงป่าไม่รู้ว่าจะมีแอนนี่หรือเปล่านะผม น่าจะไม่มีนะจะมีแค่ไททันนะผม ตายละแกจะหมด มันไม่มีม้า ผมว่าอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้นะผมไม่น่าจะมีอะไรละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมครับผม